ชาวทั่วโลกตะลึง เมื่อเห็นนิโคลัสนักฟุตบอลไทยจัดแอสซิสต์ช่วยทีมถล่มเละผงาดจ่าฝูง คอมเมนต์ต่างชาติ ค่ำคืนแห่งความทรงจำในศึกฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืม เมื่อ นิโคลัส มิคเกลสัน ดาวรุ่งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์สวมบทพระเอกในสนามอย่างแท้จริง หลังจากโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงปั่นเกมรุกทางฝั่งขวาอย่างดุดัน ก่อนจะจัดแอสซิสต์สุดเหนือชั้นช่วยทีมชาติไทยไล่ถล่มคู่แข่งแบบขาดลอยจนผงาดขึ้นนำจ่าฝูงของกลุ่มได้อย่างสง่างาม ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมแฟนบอลทั่วโลกที่ชมผ่านการถ่ายทอดสดต่างจับตามองฟอร์มของแข้งหนุ่มจากสโมสรในยุโรปคนนี้ เพราะเขาเพิ่งถูกเรียกตัวกลับมาติดทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม อีกครั้งหลังห่างหายไปพักใหญ่และสิ่งที่ทุกคนได้เห็นในสนามคือการคืนฟอร์มของนิโคลัสในแบบที่ไม่เหลือเค้าความลังเล เขาใช้ความเร็วการอ่านเกมและเทคนิคที่แสนเฉียบคมป่วนแนวรับฝั่งตรงข้ามจนตั้งตัวไม่ติดตลอดทั้งเกม หลายจังหวะที่บอลไปถึงเท้าของเขา เสียงเฮจากแฟนบอลในสนามดังขึ้นพร้อมกัน เพราะทุกครั้งที่นิโคลัสได้ลากบอลขึ้นทางริมเส้นขวา มันมักจะตามมาด้วยจังหวะการเปิดบอลที่อันตรายหรือการเลี้ยงหลบที่เหนือความคาดหมาย นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด คือจังหวะที่สร้างเสียงฮือฮาทั่วทั้งโซเชียล เมื่อเขารับบอลจากกองกลางก่อนจะโยกหลอกกองหลังถึงสองคนแล้วตบบอลเข้ากลางให้เพื่อนร่วมทีมซัดเข้าไปอย่างเฉียบขาด กลายเป็นแอสซิสต์แรกของเกมที่แฟนบอลทั้งโลกพูดถึง หลังจบเกมไม่นานคลิปไฮไลท์การจ่ายบอลของนิโคลัสถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ โดยเฉพาะแฟนบอลจากประเทศในเอเชียที่ต่างยกย่องว่า นี่แหละคือสไตล์ของฟุตบอลไทยยุคใหม่ หลายคนบอกว่าเขาคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพละกำลังแบบยุโรปและความพลิ้วไหวแบบเอเชีย ทำให้การเล่นของเขาโดดเด่นไม่แพ้ใคร ในช่วงครึ่งหลังนิโคลัสยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เขาช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับมีจังหวะวิ่งลงมาสกัดบอลอย่างทุ่มเทไม่ยอมให้คู่แข่งได้โอกาสเล่นง่ายๆ และในนาทีที่ หกสิบสาม เขาก็กลายเป็นคนจ่ายบอลทะลุช่องให้เพื่อนทำประตูที่ สาม แบบสุดเฉียบ ถือเป็นแอสซิสต์ที่สองของเกมก่อนที่ทีมชาติไทยจะปิดเกมด้วยชัยชนะขาดลอย สี่ถึงศูนย์ พร้อมขึ้นจ่าฝูงของกลุ่มอย่างยิ่งใหญ่ หลังสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความชื่นชมจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะแฟนบอลจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้เวียดนามและอินโดนีเซียต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจของสมาคมฟุตบอลไทยว่า นิโคลัสคือของจริง บางคอมเมนต์กล่าวว่า นักเตะคนนี้มีศักยภาพเล่นในยุโรปได้แน่นอน ขณะที่แฟนบอลจากตะวันออกกลางยังยกย่องว่าไทยแลนด์กำลังจะก้าวสู่ยุคทองของฟุตบอลด้วยนักเตะรุ่นใหม่นี้ ในขณะเดียวกันสื่อชื่อดังจากอังกฤษและนอร์เวย์ยังได้รายงานถึงฟอร์มของเขา โดยระบุว่านิโคลัสเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีพัฒนาการโดดเด่นที่สุดในภูมิภาคเอเชียตอนนี้ ความเข้าใจเกมและวิธีการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องครองบอลนานๆทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างในสนามได้อย่างแท้จริง แฟนบอลไทยเองต่างรู้สึกภูมิใจที่เห็นลูกครึ่งหนุ่มเลือดไทยคนนี้ยืนหยัดในนามทีมชาติได้อย่างสง่างาม เขาไม่ได้อาศัยเพียงชื่อเสียงหรือรูปลักษณ์ที่โดดเด่น แต่พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานในสนามอย่างชัดเจน ทุกจังหวะการเล่นของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ มีการตัดสินใจที่เฉียบขาดและไม่เคยลังเลแม้ในจังหวะกดดันสูงสุด อีกสิ่งที่หลายคนพูดถึงคือ สปิริตของทีมชาติไทยชุดนี้ เพราะแม้จะมีดาวรุ่งหน้าใหม่หลายคน แต่ทุกคนต่างประสานงานกันได้อย่างลงตัว โดยมีนิโคลัสเป็นตัวเชื่อมเกมรุกสำคัญ เขามักจะเป็นคนเริ่มต้นการโจมตีด้วยการพาบอลขึ้นจากแดนกลาง และมักจบด้วยการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมยิงประตู ความเข้าใจในจังหวะการเคลื่อนที่ของเพื่อนๆทำให้เกมของไทยดูมีมิติและน่าตื่นเต้นกว่าเดิม ในห้องแถลงข่าวหลังเกม ชิอิ ชิโนซากิ หัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ได้กล่าวชื่นชมลูกทีมโดยเฉพาะนิโคลัสว่า เขาเป็นนักเตะที่กล้าเล่นกล้าคิดและกล้าตัดสินใจในจังหวะที่สำคัญ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในนักเตะอายุน้อย เขามีทั้งความเร็วและสติปัญญาในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ขณะที่นิโคลัสเองก็ให้สัมภาษณ์ด้วยรอยยิ้มว่า ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้ช่วยทีมชาติไทยอีกครั้ง การได้เห็นแฟนบอลชูธงไทยและส่งเสียงเชียร์คือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผม ผมสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อให้ทีมชาติไทยไปได้ไกลที่สุด ความถ่อมตัวและทัศนคติของเขายิ่งทำให้แฟนบอลหลงรักมากขึ้น มีแฟนบอลหลายคนแสดงความเห็นว่านี่แหละนักเตะที่เราต้องการ คนที่ไม่ลืมรากเหง้าแอร์และเล่นเพื่อประเทศอย่างแท้จริง และอีกหลายคนถึงขั้นเปรียบเทียบว่าเขาอาจกลายเป็นธีรศิลป์แดงดา คนต่อไปในยุคใหม่ของวงการฟุตบอลไทย ในโลกออนไลน์คำว่า นิโคลัสไทยแลนด์ กลายเป็นแฮชแท็กที่ติดเทรนด์ในหลายประเทศทันทีหลังจบเกม มีการแชร์ภาพของเขาขณะจ่ายบอลหรือฉลองประตูกับเพื่อนร่วมทีมพร้อมข้อความว่า Future of Thai Football หรือปีกขวาสายลมเหนือของเอเชีย ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าความสามารถของเขากำลังเป็นที่จับตามองในระดับนานาชาติ สิ่งที่น่าทึ่งคือแม้เขาจะเติบโตในยุโรปและมีพื้นฐานฟุตบอลจากระบบการฝึกซ้อมที่เข้มข้น แต่นิโคลัสไม่เคยทิ้งเอกลักษณ์แบบนักเตะไทย เขามีรอยยิ้มในสนามเล่นด้วยความสนุกแต่จริงจังและให้ความเคารพคู่แข่งเสมอนี่คือสิ่งที่ต่างชาติชื่นชมและมองว่าเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลไทย หลายคอมเมนต์จากต่างประเทศยังพูดตรงกันว่า ทีมไทยตอนนี้น่าดูที่สุดในอาเซียน บางคนถึงขั้นบอกว่า ถ้านักเตะชุดนี้ได้ไปโอลิมปิก ไทยอาจสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้แน่นอน เสียงเชียร์เหล่านี้เป็นแรงกระตุ้นให้แฟนบอลไทยรู้สึกภาคภูมิใจ และทำให้ทีมชาติไทยกลายเป็นที่สนใจในเวทีโลกมากยิ่งขึ้น นิโคลัสอาจเพิ่งอายุไม่ถึง ยี่สิบสาม ปีแต่เขาแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะในสนามเกินวัย การเคลื่อนที่โดยไม่ต้องสั่งการหาพื้นที่ว่างการอ่านเกมล่วงหน้าล้วนเป็นสิ่งที่มาจากการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องและความมุ่งมั่นของเขา ไม่เพียงแต่เขาเล่นเพื่อชัยชนะ แต่ยังเล่นเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนได้เปล่งประกายไปพร้อมกัน ในโซเชียลแฟนคลับบางคนถึงกับตัดต่อภาพเขาเคียงข้างธงชาติไทยพร้อมข้อความว่าเลือดไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก และยังมีคลิปจากแฟนบอลเวียดนามที่พูดถึงเขาว่า นิโคลัสคือฝันร้ายของแนวรับอาเซียน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้แต่คู่แข่งก็ยังยอมรับในฝีเท้าของเขา หลังจากเกมนี้หลายสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มให้ความสนใจในตัวนิโคลัสอย่างจริงจัง มีรายงานว่าเขาได้รับข้อเสนอจากทีมในเจลีกและเคลีกบางทีมที่กำลังจับตาดูพัฒนาการของเขาอย่างใกล้ชิด ซึ่งหากเขาได้ย้ายไปเล่นในลีกระดับสูงของเอเชีย ก็อาจเป็นก้าวสำคัญที่ผลักดันชื่อเสียงของฟุตบอลไทยให้ก้าวไกลกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยภาคภูมิใจที่สุดไม่ใช่เพียงชัยชนะ แต่คือการได้เห็นนักเตะรุ่นใหม่อย่างนิโคลัสที่เล่นด้วยใจรักชาติจริงๆ ทุกครั้งที่เขาจับลูกบอลเขาจะมองไปยังธงชาติที่อยู่บนหน้าอกเสื้อและมักพูดกับเพื่อนร่วมทีมว่า เราต้องเล่นเพื่อคนไทยทุกคน ประโยคสั้นๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งและสะท้อนถึงหัวใจของนักสู้ แม้จะมีแรงกดดันจากความคาดหวังของแฟนบอล แต่นิโคลัสยังคงรักษาความนิ่งได้อย่างยอดเยี่ยม เขาไม่หลงไปกับเสียงชื่นชมแต่กลับใช้คำชมเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันให้พัฒนาตัวเองต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าเขามีโอกาสก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในเร็วๆนี้ ในค่ำคืนเดียวกันมีการจัดงานฉลองเล็กๆภายในทีมเพื่อขอบคุณนักเตะทุกคนที่ทุ่มเท และเมื่อถึงช่วงกล่าวคำปิดท้าย โค้ชชิอิได้หันไปพูดกับนิโคลัสว่า วันนี้นายไม่ได้แค่เล่นฟุตบอล แต่ทำให้คนทั้งชาติยิ้มได้ เสียงปรบมือดังก้องทั้งห้องก่อนที่นิโคลัสจะโค้งขอบคุณด้วยความเคารพ วันต่อมาสื่อในประเทศไทยพาดหัวข่าวว่า นิโคลัสปีกขวาเลือดใหม่จุดประกายความหวังทีมชาติไทย พร้อมนำเสนอภาพของเขากับธงชาติที่โบกสะบัดหลังเกม ซึ่งภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและพลังใจให้แฟนบอลทั้งประเทศ จากเด็กหนุ่มที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงนักเตะลูกครึ่งธรรมดา วันนี้นิโคลัสพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาคือส่วนหนึ่งของอนาคตฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง เขาไม่ได้เพียงทำแอสซิสต์ในสนาม แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยมากมายกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำและกล้าที่จะเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ในโลกของฟุตบอลไม่มีสิ่งใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการเห็นนักเตะเล่นด้วยหัวใจ และนั่นคือสิ่งที่นิโคลัสได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ทุกก้าวของเขาในสนามคือการส่งข้อความถึงแฟนบอลทั่วโลกว่า ไทยแลนด์กลับมาแล้ว เสียงคอมเมนต์จากทั่วโลกยังคงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากแฟนบอลยุโรปที่พูดว่า เด็กคนนี้มีดีเกินกว่าที่คุณคิด และจากแฟนบอลเอเชียที่กล่าวว่า ฟุตบอลไทยกำลังมีดาวรุ่งที่ทุกคนต้องจับตา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ชื่อของนิโคลัส มิเกลสันกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วภูมิภาคในชั่วข้ามคืน หลายคนบอกว่านี่คือ ยุคใหม่ของฟุตบอลไทย ที่ไม่ได้มีแค่ฝีเท้าแต่มีจิตใจของนักสู้เต็มเปี่ยม และหากทีมชาติไทยยังคงรักษาสปิริตเช่นนี้ไว้ได้ ความฝันในการเห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดในเวทีใหญ่ระดับโลกก็คงไม่ไกลเกินเอื้อม และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อ นิโคลัส นักเตะลูกครึ่งที่เลือดไทยไหลเวียนอยู่เต็มหัวใจ เขาไม่เพียงแต่สร้างแอสซิสต์ในสนาม แต่ยังส่งแรงบันดาลใจให้คนไทยทั่วประเทศเชื่อมั่นอีกครั้งว่าเราทำได้